แผนภาพการแสดงระบบเทคโนโลยีของโทรทัศน์ ระบบเทคโนโลยีของโทรทัศน์ มี สาม ระบบ หนึ่ง ตัวป้อนสัญญาณโทรทัศน์ กระบวนการประมวลประมวลสัญญาณโทรทัศน์เพื่อเลือกช่อง ผลผลิตได้สัญญาณภาพและเสียง อันที่สอง ตัวป้อนสัญญาณภาพ กระบวนการขยายสัญญาณภาพไปยังจอภาพ ผลผลิตจอภาพแสดงภาพออกมา อันที่สาม ตัวป้อนสัญญาณเสียง กระบวนการขยายสัญญาณเสียงให้มีประสิทธิภาพสูงขึ้น ผลผลิตลำโพงแสดงเสียงออกมา
ระบบย่อยที่เกี่ยวข้องกับโทรทัศน์มีดังนี้ หนึ่ง ระบบรับสัญญาณ ตัวป้อน เมนบอร์ด กระบวนการ แปลงสัญญาณวิทยุให้เป็นสัญญาณภาพและเสียง ผลผลิต สัญญาณจะส่งไปยังโทรทัศน์ ทำให้โทรทัศน์ทำงาน ข้อมูลย้อนกลับ หยุดทำงานเมื่อไม่ได้รับสัญญาณ
สอง ระบบที่ทำให้หน้าจอแสดงผล ตัวป้อน เมนบอร์ด กระบวนการเมนบอร์ดจะประมวลผลและทำให้เกิดสัญญาณภาพ ผลผลิตจอภาพแสดงสัญญาณภาพ ข้อมูลย้อนกลับหยุดทำงานเมื่อไม่เกิดภาพ
สาม ระบบที่ทำให้เกิดเสียง ตัวป้อน เมนบอร์ด กระบวนการ เมนบอร์ดจะประมวลผลและทำให้เกิดสัญญาณเสียง ผลผลิต ลำโพงที่อยู่ด้านหลังเกิดเสียงสามารถเพิ่มลดเสียงได้ ข้อมูลย้อนกลับหยุดทำงานเมื่อปิดเสียง
แผนภาพความสัมพันธ์ของระบบย่อยของโทรทัศน์ ตัวป้อนคือเมนบอร์ดพลังงานไฟฟ้า ต่อไปก็จะเป็นกระบวนการ คือการแสดงภาพสีเสียงของจอภาพและลำโพง ต่อไปก็จะเป็นผลผลิตคือได้รับชมการแสดงเช่นละคร เพลง รายการวาไรตี้ ต่อไปก็จะคือข้อมูลย้อนกลับคือสามารถเปลี่ยนรายการได้ แม้แต่การเพิ่มลดเสียงของโทรทัศน์ พวกพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ